สวัสดีครับ มาไวจังวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม พอดี ใช่ใช่เล่นเกม ทดสอบ stream นิดหน่อย ออกเล่นเกมอื่นดีมาก ไปละ เล่นเซิร์ฟออนไลน์ดีกว่า เกม Evertech Sanbox เซิร์ฟออนไลน์ อืม เล่นเกม Evertech Sanbox เข้าเมื่อกี้อะ เต็มจอไปหมดละ จะมีคนเล่นไหมเนาะเซิร์ฟออนไลน์ อืม เปลี่ยนชื่อแป๊บหนึ่ง ชื่อเนี่ย เล่นได้ครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันสุ่มเจอนะ นี่ มาเยอะเลยรอบนี้ ช่วงดึกๆจะมีคนเล่นเยอะอยู่นะ แต่ช่วงกลางวันเป็นไรไม่รู้ คนเล่นน้อย จอพี่มันค้าง ค้างไงอะ จอค้าง ยังไงเหรองง ยังไงวะ ผมไม่เล่นเกมเลย เล่นแต่ตอนปิดเปิดเน็ต ผมไม่เล่นเกมเลย เล่นแต่ตอนเปิดเน็ต อ๋อ นี่ คนครบละ Storm สร้างรถอะไรยังไม่รู้เลย ตีมไม่ดู อ๋อ ได้ได้ เดี๋ยวจบแมปนี้ก่อน เดี๋ยวลองแบบนี้ก็ได้ ฮะ อะไรอะ เขียนผิดเลย โอ้ย จบแล้ว เสียงเกมอาจจะไม่ได้ยินนะ ไม่รู้ดิ ดูยังไงยังไม่รู้เลย สร้างรถแบบง่ายๆไปก่อนนะ เหล็กโค้ง งอ ตรง มีครับ Hello <laughs> เอ็งมายังไงวะ ทดสอบนิดหน่อย เดี๋ยวนะ ถ้าต่อโค้งมาแบบนี้ ทำแบบนี้ก็ได้ดิ นี่ ใส่ล้อ เป็นล้ออะไรวะ ล้อนี้แหละ ติดชัวร์ นี่ สร้างรถแนวไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ไปมั่วๆอ๋อ ไปมั่วๆ จำได้จำได้ ทำไมจะจำไม่ได้อะ โอ้ยลืมปรับเว้ย อยากเล่นด้วยอะ รอแมปหน้านะ โอ้ยเนาะ รอแมปหน้า รอแมปหน้า โอ้ย เดี๋ยว ลืมปรับตัวนี้อีกแล้ว โค้งถูกยัง ถูกแล้ว อ๋อ ตัวนี้ผิด นี่ เลี้ยวไม่คือเลยล่ะ ปรับตรงนี้ใหม่นิดนึง เลี้ยวสี่คูณสี่เลย อ่า ขับง่ายขึ้นละ ช่วยอะไรนาย อ๋อ สร้างบ้านได้ไหมครับ ใช่หรือเปล่า ลืมละ ตกแต่งนิด เก็บรายละเอียดนิดหน่อย ไม่เป็นไรร้องไห้นะ ใช่ เกือบลืมละ ทำไงต่อวะ ทำเป็นไฟแล้วกัน ส่องไฟ โอ้โห โคตรยาวเลย หลอดไฟเป็นหลอดนี้แล้วกัน พี่สตรีมใหม่ได้ไหม อยากดู เนี่ยนะ พี่สตรีมใหม่ได้ไหม ผมอยากดู เดี๋ยวนะ พิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย งงหมดละ สวิตช์อยู่ไหนวะ คิดยังไงมาสตรีมยังไม่รู้เลย เออ ย้ายที่แป๊บนึง เปิดไฟเนี่ย ไฟก็ใช้ได้เหมือนเดิม มันเกมนี้มันจะอัปเดตไหมอะ สตรีมพี่มันดูไม่ได้มันคลาง คลางไงอะ ย้ายไปย้ายมา เดี๋ยวแป๊บนะ จบแมปนี้เดี๋ยวไปดู ครับ โอเค ทำรถโคตรมั่วเลย โอ้ย พรุ่งนี้ stream อีกไหม พรุ่งนี้ stream อีกนะ โอเค ผมไม่เห็นอะไรเลย อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว จบ map นี้เข้าไปดู พรุ่งนี้ก็น่าจะ stream อยู่นะ แต่ไม่รู้ตอนไหน น่าจะตอนทุ่มครึ่งมั้ง รอพี่เขาเล่นเสร็จก่อน โอเค ตอนแรกคิดว่า stream ไปจะไม่มีคนดู ขอถามต่อ ถามอะไร ผมชื่ออะไร โอ้ย เรื่องชื่อ ผมลืมแล้วครับ <laughs> จับไม่ค่อยได้ ช่วงนี้สอบ สองสามอาทิตย์เนี่ย กว่าจะเสร็จ สมัยก่อนไม่รู้อะลืมละ ลืมจริงนะ อย่าว่ากัน แล้วเป็นตัวอะไร เออ ในแม่ครับ เป็นตัวสีเขียวๆ สีเขียวอะจำได้แค่สีเขียวนั่นแหละ ตกลง stream delay มากไหม กี่วิ ใกล้จบละ stream delay ไม่น่าเกินสิบวินะ Stop ไป รอดูคนอื่นด้วย เฮ้ย รถใครกันแน่วะเนี่ย <laughs> มันทำรถอะไรของมันวะ ขับได้ปะนี่ มีล้อใส่ด้วย เป็นกบไง อ๋อ ใช่ใช่ ลืมละ ลืมละ โอ้ย รถอะไรของมันวะเนี่ย สตรีมไปสักสามทุ่มครึ่งแล้วกัน คอยลงทีหลัง สามทุ่มครึ่งคอยจบ ชื่อ อ๋อ เอ้ย อันนี้รถใคร มีคนพิมพ์อะไรไหม ไม่มี อืม รถอะไรของอื่นวะ สวิกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วงจรก็มีแค่นี้ เล่นเกมอะไรอยู่เหรอ เกม Evertech Sanbox เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ จบสตรีมนะ ทิ้งลิงก์ให้ โอ้ย สงครามน้องเป็ดมาแล้วเว้ย สงครามน้องเป็ดมาแล้ว เฮ้ย แล้วน้องเป็ดมันจะเข้ามาดูเปล่าวะ รถอะไรของอื่นวะเนี่ย เออเออเออ เป็ดน้อย กับกับ <laughs> แควกแควก stop ไม่ผ่านอีกคน โอ้ย นี่ถึงตาเราละ จะผ่านไหมเนาะ ยังไม่ทันได้แต่งเพิ่มเลย ไปติดอยู่ทีมใครชนะ ใครชนะ วินเดอร์ เฮ้ย เราเออเราชนะหรือเปล่า โอ้ใช่ เราชนะ ยูฮูเอ้ย เอ้า โฆษณาอีกแล้ว จบละ โฆษณา โอ้ยเนาะ ละเบื่อจริงๆ เดี๋ยวพี่สตรีมใหม่นะครับ โอเค โฆษณาอะไรวะเนี่ย เสียงอย่างดัง กดกาโอเค มาละ นี่ ได้ที่หนึ่งเฉย มา เดี๋ยวไปดูสตรีมก่อน แป๊บหนึ่ง มันเป็นยังไงเหรอ เกมแป๊บหนึ่ง มันข้างหนึ่งมันมัวยังไง โอ้ย เนาะ ช่องของคุณ ทดสอบ เต็มไปเปิดแล้ว นี่ มันเป็นยังไงนะ อ๋อ รู้แล้ว โอเค เดี๋ยวแก้ให้ เดี๋ยวแก้ให้ ลมมันเข้าใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ ก็เข้าอยู่นี่ โอ้ย โทรศัพท์ร่วง แต่จะหายแล้วมั้ง มา ใครจะเล่นบ้าง เสียงหายยังนะ ก็ยังไม่รู้เลย จะสุ่มเจอกันบ้างเนาะ เปิดแชทก่อน <laughs> เอ็งหัวเราะทำไม โทรศัพท์ร่วงเหรอ พายุเข้า ใช่ โอ้ย ให้หาย ยังไม่หายใช่ไหม เอาไงดีวะเนี่ย หันพัดลมไปทางอื่นก็ไม่ได้เนาะ อ่ะ หันไปอีกหน่อย อ่ะ หายยังนี่ อุ้ย เยอะกว่าเดิมเลย หายแล้วมั้ง โอ้ย เดี๋ยว ลืมทิ้งลิงก์ให้ รอแป๊บ ไปทิ้งลิงก์ให้ก่อน สตรีมอาจ เด้งๆนิดหน่อย บ่เป็นหยังดอก ช่องของคุณ วิดีโอ แก้ไข วิดีโอ แล้วก็ นี่ อันนี้ โอ้ย ไม่ใช่เลยเด้อนี่ รอแป๊บ รอแป๊บ นี่ จัดไปเลย สี่ร้อยกว่า อืม หายยังเนี่ย ขึ้นยังไงอ๋อเนี่ย เจอแล้ว ลิงก์เกม โอ้ย อ่ะโอเค เหมือนเดิม ยังจะมาเหมือนเดิมอีกเหรอ ปิดพัดลมมา เนี่ย แก้ปัญหาถูกต้องอ่ะ ปิดพัดลมมา ก็ยังมาอยู่ ปิดละ อยู่ภาคอะไร ภาคอังกฤษ เอ้ย เกมเหรอ เรื่องเกมเหรอ หรืออะไร พี่ลอง stream ใหม่ดู อ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ฮะ ไปแล้ว